ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติสนิทมิตรสหายบ้านไกลเรือนเคียงข้างระเบียงและริมรั้วนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ DJ Tar มหาประลัยนะครับวันนี้ผมจะมาบอกกล่าวเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ NFC ที่ทุกท่านได้รับไปนะครับผมก่อนจะไปถึงเรื่องราวของ NFC นะครับผมพาไปอัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับว่าช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเนาะสิ่งที่ผมเพิ่งทำลงไปก็คือว่าเราตั้ง deploy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเวอร์ชัน1.2 นะครับนี่ตัวเล็กมินิมอลนะครับผมในแบบเป็นสีม่วงนะครับแต่ตัวจริงเป็นสีขาวนะครับ เป็นตู้เติมบิตคอยน์นะครับรับเพียงแค่เหรียญกับธนบัตรเท่านั้นนะครับผมไอ้ตรงกลางตัวนี้ครับเป็นเหมือนกับตัวอ่าน QR code กับ NFC นะครับ NFC อุ้ย NFC ที่ทุกท่านได้รับไปเนี่ยครับเนี่ยใบการ์ดอย่างเงี้ยครับลายอะไรก็ช่างนะครับเลขอะไรก็ช่างเนาะสามารถใช้ได้กับทุกตู้นะครับเจอตู้แบบนี้เมื่อไหร่ก็ tap ได้เลยครับเช็คยอดได้เติมบิตคอยน์เข้าไปในการ์ดได้นะครับ และตัวนี้เป็นตู้เวอร์ชัน1.0 นะครับเจอตู้นี้เมื่อไหร่ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมรองรับ NFC ทุกรุ่นทุกใบทุกหมายเลขนะครับผมเข้าไป tap กันได้เลยนะครับที่อ่าน QR NFC ก็อยู่ตรงนี้เช่นเดิมนะครับแล้วตัวนี้พิเศษนิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะสามารถใช้พร้อมเพย์ได้ด้วยนะครับซึ่งตู้เวอร์ชันนี้แหละครับจะเป็นตู้ที่อยู่ในหลาย ๆ ที่เนาะผมจะใช้รุ่นนี้เนี่ยเป็นหลักนะครับไอตัวมินิมอลเมื่อกี้นี่คือไม่น่าจะได้ทำนะเพราะว่ามันประกอบยากมากเลยมันเล็กไปนะครับขนาดลำโพงต้องเอาไปอยู่ข้างๆเลยครับเพราะว่า space มันไม่พอตัวนี้คือเอาลำโพงอยู่ด้านหน้าไหมเวลากดก็จะมีเสียงปุ๊ดๆปัดๆนะครับ และตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2.0 นะครับผมเป็นตัวใหญ่ตัวยักษ์ตัวเคืองๆเลยนะครับโอ้โหตัวนี้นี่ไม่น่าจะได้ทำอีกเช่นเคยนะครับน่าจะมีตัวเดียวนะครับเพื่อใช้ในการประกาศศักดาเท่านั้นนะครับเพราะว่าน้ำหนักของมันใน40 โลนะครับเวลาแบกนี่ต้องแบก2คนกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ยกคนเดียวไม่ไหว <laughs> ใหญ่ไปนี้พิเศษนิดนึงครับสามารถจ่ายธนบัตรออกมาได้นะครับ ยิงบิตคอยน์เข้าไปเงินสดออกมาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันหนักไปนะครับรุ่นนี้ไม่น่าได้ทำนะครับน่าจะมีตัวเดียวก็แล้วก็เอาไว้ยกเอาไป showcase ตามงานต่างๆอะไรเงี้ยน่าจะเป็นรุ่นนี้แหละ เอาละครับผมก็ NFC ที่ทุกท่านได้รับนะครับก็ผมมีเรื่องจะบอกกล่าวเกี่ยวกับมันนิดนึงนะครับผมก็คือ การ์ดใบนี้นะครับด้านในมันมีNTAG 464 DNA นะครับผมซึ่งก็ใช้มาตรฐาน Bolt Card นะครับมาตรฐาน Bolt Card ก็เป็นมาตรฐานกลางนะครับทั่วไปเนาะ ซึ่งมันจะรองรับการจ่ายโดย LN Pay Paylink Paylink นี่คืออะไรหมายถึงว่าคุณใช้ Wallet of Satoshi เนี่ย มันจะสามารถตัดบัตรได้เลยครับคือใส่ amount ได้ไหมจำนวนแล้วก็เอาการ์ดเนี่ยไป tap ด้านหลังนะครับมันจะตัดยอดเงินออกจากบัตรนี้ทันทีอะไรเงี้ย นั่นแปลว่าร้านค้าไหนที่ใช้ POS ที่เป็น Wallet of Satoshi หรือว่าเป็น POS ที่สามารถอ่าน NFC ได้นะครับก็สามารถที่จะตัดบัตรนี้ได้ทั้งหมดนะครับผมเวลาคุณไป กินคาเฟ่อาหารไปกินเบียร์อะไรเงี้ยถ้าเจอร้านที่เขารับ NFC นะคุณพกแค่การ์ดเนี่ยก็พอก็ตัดได้เลยนะครับผม เนาะไม่ต้องใช้มือถือไม่ต้องใช้อะไรนะครับเพียงแค่เติมเงินให้เพียงพอเหมือนบัตร food court โลตัสอะไรเงี้ย ข้อที่ 2 ก็คือ QR code นะครับท่านจะเห็นด้านหลังใช่ไหมการ์ดของทุกท่านเนี่ยจะมีพลิกด้านหลังนะ ที่พลิกด้านหลังนะครับมันจะมี QR code ตัวนี้นะครับ QR code ตัวนี้เป็น LN address นะครับหรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่า LN URL อะไรก็แล้วแต่เนาะตรงนี้นะครับคุณสามารถใช้ Wallet of Satoshi นะครับยิงเข้าไปได้เลยครับสแกนแล้วก็ send sat เข้าไปในนี้เวลาคุณจะเติมเงินเข้าบัตรบางทีคุณหาตู้ไม่เจอใช่ปะ คุณจะเติมเงินเข้าบัตรจะทำยังไงนี่นะครับนี่ยิงตรงนี้เลย นะครับใช้ Wallet of Satoshi ยิงได้เลยนะครับอย่างนี้ผมจะสอนให้ดูเนาะเปิดมือถือขึ้นมานะครับผมแล้วก็เปิด Wallet of Satoshi ใช่ไหมฮะมันเสือกเบอร์หน้าจอผมวะช่างแม่มันนะครับแล้วก็กด send นะครับ แล้วก็คุณเอาบัตรขึ้นมาเนี่ยครับ เอาบัตรขึ้นมาไหมแล้วคุณก็ทำการยิง sat เข้าไปเลยครับ send ปุ๊บใส่จำนวนแบบ200 บาทเนี่ย แล้วคุณก็กด send นะครับ ปั๊บเนี่ยไหมฮะเรียบร้อยครับตอนนี้ sat ที่คุณยิงจาก Wallet of Satoshi เมื่อกี้นะครับเข้าไปอยู่ในบัตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเติมง่ายๆนะครับกรณีหาตู้ไม่เจอเนี่ยยิงจากด้านหลังได้เลย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมทีนี้คุณอยากจะเช็คยอดใช่ไหมว่าคุณมียอดเงินเพียงพอหรือเปล่าที่อยู่ในบัตรอะ บัตรมันไม่มี display โชว์ให้ดูใช่ไหมว่าคุณจะดูยังไง วิธีการเช็คยอดนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับ คุณเห็นเลขบัตร เลขที่อยู่หน้าบัตรใช่ไหมฮะ16 หลักเนี่ย ตัวนี้ใช้ในการเช็คยอดครับโดยการเข้าเว็บ lntopup.com นะครับแล้วก็ใส่เลข 16 หลักเข้าไปนะครับมันก็จะโชว์ยอดเงินคงเหลือที่อยู่ในบัตรนี้ขึ้นมาเลยนะครับและนอกนั้นยังไม่พอสมมติว่า QR code ด้านหลังนี่มันลายใช่ไหมมันสแกนไม่ติดแล้วหรือว่าคุณทำ มันลบมันเลือนมันหายตามกาลเวลาอะไรเงี้ยในเว็บ LN Top Up เนี่ยก็จะมี QR code อันนี้อยู่ด้วยนะครับใช้ในการเติมเงินเข้าเหมือนกันนะครับก็ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับและเรื่องถัดมานะครับผมบัตรใบนี้ผมใส่เพื่อความปลอดภัยเนาะผมใส่ daily limit เอาไว้นะครับก็คือว่า daily เนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยคุณจะจ่ายได้แค่100,000 sat เนาะแล้วก็ในทุกๆ1 transaction ที่ทำ transaction น่ะผม limit ไว้ 10,000 sat นะ 10,000 sat มันจะอยู่ราวๆสัก300กว่าบาทอะไรเงี้ยผมคิดว่า พวกคุณกินกาแฟหรือว่ากินอะไรกันคงไม่น่าจะเกิน300มั้งฮะแล้วผมก็เลย limit ไว้ที่ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับ <laughs> ที่ใช้ยอดเยอะเกินกว่านี้นะครับก็ทักมาผมได้นะครับผมจะปลด limit ดันให้มันสูงขึ้นไปเป็น limit ต่อ transaction เป็น100,000ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ daily ก็เป็น1 ล้าน sat ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ใช้งานเยอะใช้งานแบบว่าโอ้โอนหนักหน่วงอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้อะไรมากผมว่าเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้งฮะ <laughs> แล้วก็ข้อควรระวังนะครับของ NFC ตัวนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้คือ NFC เนี่ยเวลาใช้งานจาก Wallet of Satoshi ใช่ไหมครับร้านค้าเนี่ยเขาจะต้องใส่ amount ไว้ด้วยนะครับใส่จำนวนไว้เวลาที่จะรับเงินเข้าร้านเวลาคุณซื้อสินค้าใช่ไหมแล้วร้านมันจะต้องใส่จำนวนไว้แล้วก็ค่อยตัด แต่ถ้าร้านค้าไม่ใส่จำนวนเอาไว้นะไม่ใส่ amount นะครับ คุณ tap การ์ดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้น max limit ได้เลยนะครับ นั่นแปลว่าร้านค้าสามารถใส่เลขได้ตามใจเลยนะ สมมติว่าอันเนี้ยผม limit ไว้ที่ 10,000 sat ต่อ transaction ใช่ไหมถ้าร้านค้าไม่ได้ใส่ amount ไว้นะครับ คุณ tap ด้านหลังปุ๊บเนี่ยครับเขาสามารถดูด 10,000 sat ออกได้ทันทีนะครับ อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ สิ่งที่คุณต้องระวังก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ หรือว่าแบบคุณเอาการ์ดใส่ไว้ตรงกระเป๋ากางเกงด้านหลังตูดคุณอะไรเงี้ยแล้วมีคนเข้ามา tap ตรงตูดคุณก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันครับ สามารถดูดตังค์ออกได้ทันทีนะครับเนาะอันนี้คือข้อเสียของมันนะ ยอดขายรวมนะครับเดี๋ยวผมแจกแจงให้ฟังนิดนึงก็คือว่าลายชิดเบียร์นะครับที่ผลิตออกมาลายแรกเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 100 ใบนะครับผมดูซ้ายมือเนาะผมขายใบละ 500 ใช่ไหมซึ่งใบละ 500เนี่ยยอดรวมทั้งหมดนะครับขายทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ประมาณ 50,000 บาทนะครับทีนี้ผมเติม sat ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้า ที่ pre-order นะครับจะได้ทั้งหมด 5,000 sat มันจะมีเกือบมีประมาณ 30 คนนะครับที่ทักผมมาแล้วก็ขอซื้อ pre-order ไว้ก่อนนะครับโดยที่ยังไม่รู้ detail ยังไม่รู้รายละเอียดเลยนะครับโอ้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้ใจกันนะครับผมก็เลยจัดให้ 5,000 sat นะครับตอนนั้น 5,000 sat ผมคิดว่าต่อใบเนี่ยมันจะใช้ตังค์ราวๆที่ 160 บาทนะครับ แต่บังเอิญนะครับระหว่างที่ผมผลิตการ์ดเนี่ยราคาบิตคอยน์มันขึ้นพอดีนะครับ 5,000 sat มันเกือบ 200 บาทครับ <laughs> ก็ในเมื่อผมสัญญาไว้แล้วนะครับก็ต้องเติมให้เขาตามนั้นนะครับก็เติม 5,000 sat ไปนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับเนาะนี่เหมือนคนที่ pre-order นี่คือเหมือนกับคุณซื้อ option ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ option ก็คือสิทธิ์ในการซื้อนะครับที่ราคา 160 บาทนั่นเองนะครับสิทธิ์ในการซื้อมันคือคุณได้ลอง call option ไว้แล้วนะครับผมก็ต้องเติมให้ตามนั้นนะก็คืออีก1เดือนได้บัตรมาก็ คุณก็จะมี 5,000 sat ติดไปในนั้น 30 ใบแล้วก็นอกนั้นนะครับอีก 70 ใบที่เหลือก็จะเติม 1,000 sat นะครับ ไปไว้เป็นขวัญถุงเนาะแล้วก็เติม 200,000 sat นะครับ1ใบนะครับให้พิชิตนะครับเป็นค่าลิขสิทธิ์ของแก รวมรายจ่ายค่า sat ค่าบัตรเนี่ยมันจะกินไปประมาณ 25,000 นะครับคือกินไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือไว้ให้ผม 25,000 ผมจะเอาไป cover ตู้เป็น prototype นะครับทางขวานะครับเป็นลายลานกองมันนะครับมี100ใบก็คือขายใบละ500เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งหมดมา 50,000นะครับแล้วก็เติม sat ไปด้วยครับ 1,000 sat ทั้งหมด95ใบแล้วก็ 20,000 sat จำนวน5ใบนะครับสำหรับ founder ของลานกองมันแล้วก็เติม 200,000 sat นะครับ1ใบให้กับอาจารย์ตั้มนะครับแต่ว่าเป็นลาย Citadel แต่ผมเอามาหักจากตรงนี้นะซึ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์ของแกนะครับรายจ่ายก็บวกค่าบัตรก็เหลือราวๆ 25,000 เหมือนกันครับแล้วก็ไป cover ตู้ของพิชิตแกนะครับผมทีนี้ครับผมรายได้ในส่วนของบัตรทั้ง2ลายนะครับลายทั้ง ลานกองมันแล้วก็ลายชิดเบียร์นะครับจะไป cover ตู้หมายเลข1กับหมายเลข4นะครับซึ่งก็ตู้นี้จะมีราคาอยู่ราวๆสัก 28,000 นะครับก็ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยซื้อการ์ดเนาะ แล้วก็การ์ดลาย Citadel นะครับก็ได้ ยกให้อาจารย์ตั้มไปแจกแฟนคลับของแกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับตู้ตัวเล็กนะครับผมแต่นี้ราคาจะอยู่ที่ราวๆ 23,000 นะครับตัวเล็กนิดหนึ่งนะก็เลยจะถูกกว่าหน่อยนะครับ space น้อย แล้วก็ส่วนตู้ เวอร์ชัน2นะครับตู้ใหญ่ๆควายๆนะครับที่มีไว้ showcase นั่นนะอันนี้ราคา 130,000 นะครับผมโดยประมาณ <laughs> ไม่น่าจะมีเหี้ยอะไรมา cover มันได้แล้วนะครับผมก็ <laughs> ก็มีไว้ยกไว้โชว์นะครับ ไม่เป็นไรฮะจัดไป จุดประสงค์ในการจำหน่าย NFC นะครับใบละ 500 นี้ก็มีไว้เพื่อทำตู้ prototype นะครับ ทั้งหลายแหล่นะครับ เพื่อเราได้ไปถึง vision ของพวกเรานะครับ ก็คือเราจะเป็นศูนย์กลางของ Bitcoin นะครับในประเทศของเราเลยนะครับแล้วก็mission ของเราก็คือว่าเราจะสร้าง Bitcoin Infrastructure ไว้รองรับการใช้จ่าย Bitcoin ในอนาคตนะครับ รองรับการ Stack Sat รองรับ Know how base ความรู้ต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมพร้อมกับจะผลักดัน community ของเราให้ใหญ่โตมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ผมมีโอกาสผมจะบวชให้นะครับเนาะ <laughs> ครับเยี่ยมฮะแจ๋วไปเราจะไปด้วยกัน พูดถึงในเรื่องการสร้าง Infrastructure นะครับผมคิดว่า next plan เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องที่ 1 เลยนะครับ ก็จะ integrate Cashu เข้าไปนะครับ Cashu eCash นะครับ อันนี้ก็จะมีพี่พึกนะครับผมพี่พึกเข้ามาเป็นช่วยนะครับ ให้คำปรึกษามาช่วยดูเรื่องของ Cashu ต่างๆนะครับผมแล้วก็ถัดมาเรื่องที่ 2 ก็เป็นสอนทำตู้นะครับ ลง YouTube นะครับ ทั้งหมด 7 EP นะครับ แล้วก็โค้ดเคิร์ดทั้งหลายนะครับ Open Source หมดเลยนะครับ ขึ้น GitHub ของผมเองนะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดได้ โค้ดดีไม่ดี ก็อย่าด่ากูนะครับผม <laughs> โค้ดกูกากนะครับ ก็ยอมรับตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเวลา dev ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่ามาช่วยกันได้นะครับ มาจิ้มมาบอกกันได้ว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้แม่ง bug ว่ะอะไรเงี้ย รีวิวได้อะไรได้ครับ ผมก็พร้อมที่จะไปกับทุกท่านเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สอน ข้อที่3นะครับเป็นเปิดเวิร์กช็อปนะครับ หาทีมทำตู้นะครับ เพราะว่าผม เอาคนเดียวนี่เอาไม่อยู่แน่เลยนะครับ ต้องมีทีมทำตู้นะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับด้านงาน R&D งาน อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมงานที่เป็นงานฮาร์ดแวร์นะครับงานไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับก็มาตำกันได้นะครับ เดี๋ยวมาแชร์โน้ตฮาวแชร์ความรู้กันนะครับข้อที่4นะครับผมก็คือมีทีมเกาะเกร็ดนะครับ เดี๋ยวมินบุรีรัมย์บอยนะครับจะไปเป็น head ทางด้านการเผยแพร่ adoption ที่เกาะเกร็ดนะครับชิดเบียร์นะครับ ตอนนี้จะดันเต็มตัวแล้วนะครับ จะทำให้ทั้งเกาะเกร็ดนะครับสามารถรับบิตคอยได้นะครับผมใช้จ่ายบิตคอยได้ก็รอชมกันได้เลยนะครับ พร้อมกับมีทีมรัชดานะครับหมอนิวฟอร์จูเนอร์นะครับทีมนี้จะดัน community ที่รัชดานะครับอย่างหนักหน่วงนะครับ เช่นเดียวกันที่นี่ก็มี commu เล็กๆนะครับ แล้วก็ deploy Wallet of Digita นะครับสำหรับ management ตู้ Smart Coin นะครับที่ใช้ node ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวจะมี Wallet Digita เข้ามา ช่วยให้มัน manage ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องขอความร่วมมือนะครับ จาก Nikki Dev นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน mobile application เนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะมีทีมทำ NFC นะครับ มีพระอาจารย์แชมป์จากลานกองมันนะครับ ก็จะเป็นนักวาดภาพทั้งหมด 9 ช่อง 9 ใบนะครับ ก็จะ integrate คนที่ร้านค้าร้านขายที่อยู่ใน community นะครับ คนที่ ที่มีความสำคัญมากพอที่จะขึ้นมาอยู่บน การ์ดนี้นะครับผมอาจจะเป็นใครนะนี่ก็จะเป็นงานของพี่แชมป์เขานะครับ คน ทำหน้าที่ในการเชื่อม community ทั้งประเทศเข้าด้วยกันนะครับ โดยผ่าน การวาดการ์ตูนผ่านงานศิลปะผ่าน NFC ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะมีทีมทำ mechanic นะครับก็จะมีเฮียบอลหมูปิ้ง ใครอยากทำตู้ที่มัน custom พิเศษอยากได้ไซส์นั้นไซส์นี้อยากจะเลื่อน layout อยากจะใส่นู่นเพิ่มใส่นี่เพิ่มพี่ผมไม่อยากได้ให้อยู่ตรงนู้นตรงนี้ อยากจะให้ที่นั่นไปอยู่ตรงนู้นอยากจะให้ที่นู่นไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย ก็ไปปรึกษาเฮียบอลได้เลยนะครับ พร้อม move พร้อมทำ 3D ทำ CAD นะครับ เจาะเลเซอร์ปริ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไปถามมันได้ หรือว่านอกเหนือจากงานที่เป็นงานตู้ smart coin ก็งานอื่นๆ ก็ไปปรึกษาเขาได้นะครับ อันนี้เขาสายตรงนะครับ นะครับ แล้วก็ถัดมาอันสุดท้ายจะเป็นหาผมต้องการคนที่จะมา improve Python code ด้วยนะครับ เพราะว่า ผม dev ไว้นั่นคือโค้ดกากมากครับโค้ดเหี้ยเลยนะครับ อยากมีคนมาช่วยพูบช่วยดูอะไรเงี้ยมาทำ unit test อะไรก็จะเยี่ยมเลยนะครับทำ CI/CD อะไรก็จะแจ๋วเลยเนาะ อันนี้คือ next plan ที่เราจะไปกันนะครับ แล้วก็เรื่องของการสอนนะครับ สอนทำคลิปก่อนเลยอันดับแรกก่อนที่จะเปิดเวิร์กช็อปนะครับ ผมจะทำคลิปก่อนนะขอเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ ผมน่าจะออกได้ครบทั้งหมด 7 EP EP ที่ 1 ออกไปแล้วนะครับหลายๆคนก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ก็คือมีเรื่องราวของ general idea นะครับ องค์ประกอบของตู้ แล้วก็คอการทำงานหลักของมันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะเร็วๆนี้เลยนะครับ ผมเป็นเรื่องของการ deep dive เลยนะครับ ก็คือเรื่อง LN Node นะครับ voltage.cloud นะครับ เรื่อง network เรื่อง domain เรื่อง host เนาะว่ามันทำงานยังไงเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแล้วก็ EP ที่ 3 นะครับจะเป็นเรื่องราวของการใช้ Python Code นะครับในการโอน Bitcoin นะครับการใช้ API โอน Bitcoin โยก Bitcoin จากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งการดูการอ่าน JSON ไฟล์ทำยังไงนะครับ LN address นะครับ LN URL การ resolve LN address ทั้งหลายเนี่ยครับการสร้าง invoice เนี่ยทำยังไงนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Lightning ทั้งหมดเลยนะครับ EP 4 จะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์นิดหนึ่งนะครับ RS 232นะครับ QR code reader NFC reader เครื่องรับเหรียญเครื่องรับแบงก์ GSM module นะครับ EP 5 จะเป็น Raspberry Pi LCD Embedded Linux นะครับมีเรื่องของ OS Terminal แล้วก็ SSH Remote อะไรเงี้ยครับ EP 6 ก็จะเป็นโปรแกรมอย่างง่ายนะครับสำหรับรับ coin รับแบงก์รับเหรียญนะครับ GSM module QR code NFC แล้วก็ 7 ก็คือเอาทุกโค้ดมารวมร่างกันนะครับ การ set env ไฟล์เพื่อ security การทำ hardware diagram จะมี KiCad จะมี OpenCAD จะมี monitor system ที่เป็น dashboard ใช้งาน Flask หรือว่าเป็น Telegram Alert นะครับ แล้วก็มี Auto Start มีเรื่องของ Sound System มีอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวค่อยมารวมกันทั้งหมด 7 EP ก็น่าจะเหล่าๆนี้นะครับ ขอเวลาสัก 3 เดือน ไม่น่าจะเกินสิ้นปีน่าจะได้เห็นกันเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าโค้ดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับตู้ Smart Coin ครับผมจะ Open Source เลยนะครับแล้วก็เปิดทุกโน้ตฮาวให้ได้เห็นกันเลยนะครับแล้วก็เรามาช่วยกัน improve ช่วยกันหาของ supply ของที่ถูกลงอะไรเงี้ยเราจะได้ทำให้ cost มันต่ำลงมานะครับแล้วก็กระจายออกไปทั่วประเทศ ตู้ Smart Coin นะมันจะ connect ไปหา 2 ที่นะครับผมก็คือมันจะ connect หา LN Node เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ LN Node นี่คือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะว่า SAT มันจะเก็บอยู่ในนี้ถูกไหมแต่อีก part หนึ่งก็คือพวกที่จะทำให้ตู้ของคุณสมมติว่าคุณไปทำเองใช่ไหมผมเปิด Open Source ไปแล้วคุณไปทำเอง คุณจะทำให้มันรองรับ NFC นี้ได้นะครับคุณจะต้องยิง API เข้ามาหาที่ NFC Server นะครับที่ผมเปิดไว้ หรือใครนะครับจะไม่ยิงมาหา NFC Server ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะบอกว่าตู้ของคุณเนี่ยทำออกมาแล้วเนี่ยโอน sat ได้อย่างเดียว เติม sat ได้อย่างเดียว แต่ไม่รองรับ NFC ตัวเนี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีใครว่าอะไรเนาะถ้าคุณต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ คุณก็แค่บอกลูกค้าว่าNFC ที่ DJ Tar ทำมานะไม่รองรับนะครับ รองรับการเติมอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็สอนเช่นเดียวกันนะครับ เปิด Open Source ไปแล้วคุณจะทำยังไงก็ได้เนาะจะโมโค้ดจะโมอีนั่นอีนี่ได้หมดเลยนะครับผมก็และนี่คือเรื่องราวแล้วก็เป็นแผนการทั้งหมดนะครับที่ผมจะ run ในปีนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นทีมงานอยากจะมาจอยกันอยากมาจะร่วมสนุกกันเงี้ยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณจริงๆจากใจนะครับที่ช่วยผมซื้อช่วยผมอุดหนุนตัว NFC card ตัวนี้เนาะซึ่งก็ prototype 3ตัว 4 ตัวได้เกิดขึ้นมาหมดแล้วนะครับก็คงได้เจอกันสักงานหนึ่งแน่นอนนะครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับลากันไปก่อนครับชั่วโมงนี้ครับผมสวัสดีครับ